สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอีฟนะคะ วันนี้ก็มา follow up หน้าอก7 วันกับคุณหมออเล็กเนาะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
รู้สึกโล่งอกมากเลยและสบาย สบายสบายขึ้น ปกติก็สบายอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันบั่นทอนการใช้ชีวิตแต่ละวันมากอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบรู้สึกอ๋อสบายไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยค่ะ
อืม อืมตัดสินใจนานไหมคะถึงเลือกหมออเล็กค่ะ
ตัดสินใจไม่นานค่ะประมาณตัดสินใจแค่3วันแล้วก็ติดต่อกับพี่แอดมินเรื่องว่าก็คือกังวลเรื่องการพักฟื้น ว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้เวลานานไหมก็คือพี่เขาแนะนำว่าไม่ต้องใส่สาย
อืม
drain ก็คือโอเคถ้าไม่ต้องใส่สาย drain ก็คือ ตัดสินใจทำเลย ตอนแรกกังวลเกี่ยวกับการผ่าตัดแบบปกติว่ามันจะใช้เวลาพักฟื้นตัวนานแต่พอเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มปรึกษากับแอดมินก็ตัดสินใจทำเลยนัดวันแล้วก็ตัดสินใจรอคิวคุณหมอว่างแล้วก็ทำเลยค่ะ
อืมบินมาจากลอนดอนเลย
ใช่
นาทีนั้น
ค่ะใช่แล้วมีเวลาแค่25วันก็ปรึกษาว่าเอ๊ะจะทันไหมแต่คุณหมอแล้วก็พี่แอดมินน่ารักมากบอกว่าทันยังไงก็ทันเพราะการรักษา
อืม
การผ่าตัดแบบสองกล้องมันใช้เวลาระยะการฟื้นตัวเร็ว
อืม
สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการพักฟื้นตัวเร็วแล้วก็ ไม่เจ็บแนะนำเป็นการผ่าตัดกับคุณหมออเล็กแบบสองกล้องเลยค่ะแนะนำ
ค่ะขอบคุณสำหรับรีวิวมากเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Dr. Alex Aesthetic Clinic.